สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องมิสเตอร์บอยนะครับตรุษจีนปีนี้นะครับผมได้มีเวลาว่างนะครับ ช่วงนี้ก็แล้งสนิทแล้วนะครับ ดูครับยอดไม้ยอดหญ้านี่แห้งสนิทหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะไปดูโสมช่วงหน้าแล้งนะครับ ช่วงที่ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ผมไม่ค่อยมีเวลาเลยนะครับ เพราะว่าต้อง เอ่อไปหาโสม ให้ตามออเดอร์ที่เขาสั่งมานะครับ วันนี้มีเวลาแล้วนะครับ ผมก็ ลงมา ใน พื้นที่ที่โสมขึ้นนะครับ โสมตัวนี้นะครับเป็นโสมพันปีนะครับ ช่วยบำรุงร่างกายนะครับ ช่วงก่อนใกล้ตรุษจีนเขาจะ สั่งมาเยอะนะครับ ก็เลย ต้องหาไว้นะครับ ตอนนี้เรามาดูนะครับว่า โสมช่วงตรุษจีนจะเป็นสภาพไหนแล้วนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงหัวใหญ่ตัวยาเต็มที่เลยนะครับบำรุงกำลังบำรุงร่างกาย พวกที่มีปัญหาเรื่อง ร่างกายอ่อนล้าอ่อนเพลียนะครับ กินแล้วดีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้น โอ้โห ท่านผู้ชมครับ ของเขา เนี่ยนะครับ ได้แพร่ ดอก เมล็ดของเขาได้แตกหมดเรียบร้อยไปแล้วครับ ลำต้นเขาแห้งไปเรียบร้อยนะครับ จะไม่มีใบสด ให้เห็นแล้วนะครับ เนี่ยเป็นแห้งหมดแล้วนะครับ ถ้าเราจะหาเราต้องเชี่ยวชาญในการหานะครับ เนี่ยนะครับ เมล็ดของเขาแตกแล้วแตกไปปุ๊บเดี๋ยวเขาก็ไปขยายพันธุ์ของเขาเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกนะครับ เอ่อแห้งหมดแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ลำต้นของเขาแห้งหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะไม่ค่อยให้เห็นโสมมากนักสักเท่าไหร่นะครับ เราจะเน้น เอ่อเกี่ยวกับบอกนะครับสรรพคุณนะครับ เป็น ยาบำรุงกำลังนะครับ ชั้นหนึ่ง เดี๋ยวผมก็จะหาต้นให้ดูนะครับ หาได้ดูได้น้อยครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ดอกของเขานะเอ่อเมล็ดของเขานะครับ ไม่ใช่ดอกนะครับ เป็นเมล็ดของเขานะครับ แตกก็หล่นอยู่ตามพื้นหินพื้นดินนี่นะครับ เดี๋ยวเขาก็ไปขยายพันธุ์ของเขาก็โตเติบโตขึ้นมาเองนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เอ่อเดี๋ยวนี่นี่นี่นะครับ นี่เลยครับเง่าใหญ่ของเขาอยู่บนนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เห็นอย่างนี้นะครับเนี่ยหัวเขาเริ่มเอ่อเริ่มเริ่มแตกออกมานะครับเขียวๆ เห็นอย่างถ้าเขาได้ฝนสักทีก็จะแตกแล้วครับ เห็นแบบนี้นะครับ เราเอาย่างเราก็ต้องเอา พวกค้อนพวกอะไรมาทุบหินออกนะครับ เพื่อจะให้ได้มานะครับ ถ้าใครสนใจนะครับโสมตัวนี้นะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามมาได้ในเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า สาม หนึ่ง นะครับ โสมตัวนี้นะครับ ใช้ดองสุรา หรือว่าหั่นตากแดดต้มดื่มน้ำได้นะครับ ไม่มีผลข้างเคียง ยิ่งดื่มมากนะครับ ร่างกายเราก็จะ กระฉับกระเฉง ร่างกายเราก็จะไม่อ่อนล้าอ่อนเพลียนะครับ เนี่ยนะครับโสมตัวนี้นะครับ แถวคนแถวภาคกลางเขาเรียกว่าโสมพันปีนะครับเพราะว่าจะหัวใหญ่นะครับถ้าหัวใหญ่ๆนี่ก็ อยู่ประมาณสัก สามสี่ ขีดถึงเกือบครึ่งโลนะครับต่อหัวนะครับ เนี่ยนะครับถ้าหัวปานกลางก็ประมาณ สิบกว่าหัวโลนะครับก็ไม่เล็กนะครับแต่ใหญ่เลยนะครับ รูปลักษณ์ของเขานะครับจะเป็นออกเป็นติ่งกิ่งก้านสาขาคล้ายๆกับคนเลยนะครับ เพราะเขาอยู่ตามหินนะครับ จะเป็นคนละตัวกับ โสมเอ่อภาคอีสานนะครับ เขาจะเรียกว่าโสมชบาแต่นี่เขาเรียกว่าโสมพันปีนะครับ เอ่อเขา ชื่อนี้นะครับเขาเรียกมารุ่นต่อรุ่นแล้วนะครับ เนี่ยนะครับท่านผู้ชมถ้าใครสนใจนะครับ ไปไล่ดูในคลิปเก่าๆของผมนะครับจะเห็นลักษณะใบและก็ลำต้นแล้วก็ดอกนะครับของเขานะครับ แล้วก็สามารถ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์ที่ผมให้ไว้นะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นวันหยุดว่างๆของผมนะครับผมก็เลย จะมาแนะนำนะครับพวกที่สายบำรุงร่างกายนะครับ ก็สนใจติดต่อได้ ทางเบอร์เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ สมุนไพรชนิดไหนเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม